สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ เทศบาลตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลแม่ระมาด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด และโรงพยาบาลแม่ระมาด ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง เรื่องร้องเรียน กรณีน้ำในลำห้วย ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนต่อสุขภาพของประชาชน โดยได้แนะนำให้ผู้ประกอบการร้านค้า แยกขยะเปียก ทำบ่อดักไขมัน ทำน้ำหมักชีวภาพ และได้นำ อี เอ็ม เทลงในลำห้วย เพื่อช่วยบำบัดน้ำเสียเบื้องต้น เมื่อวันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคม เวลา เก้านาฬิกา นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากกองช่าง ดำเนินการแก้ไขท่อระบายน้ำ บริเวณชวนบ้านห้องหมู่ที่ ห้า ตำบลแม่ระมาด ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางนงครานสุริเมือง รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วย นายฝนก้อนแก้ว เลขานุการนายกเทศมนตรี และเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม ได้ดำเนินกิจกรรมในโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาดดังนี้ หนึ่ง ลงทะเบียนวัดความดัน สอง สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิแผ่เมตตา เดินจงกรม สาม ทำกายบริหาร สิบ นาที สี่ กิจกรรมยืดเหยียดร่างกายเพื่อผ่อนคลาย ตรวจ นวดอบสมุนไพร โดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลแม่ระมาด ห้า ประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ และรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด และในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้ลงพื้นที่ร่วมกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมทีมงาน เพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไขสะพานแม่ระมาดสาม สะพานตชดหมู่ที่ห้า ชุมชนบ้านโฮ่ง ตำบลแม่ระมาด เมื่อวันพุธที่ สิบสอง มกราคม เวลา เก้านาฬิกา นายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ส่งเสริมสุขภาพของพระสงฆ์ เพื่อจัดบริการ ด้านการส่งเสริมสุขภาพ และการป้องกันโรค รวมถึงการซ้อมแผนอัคคีภัย และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยฟื้นคืนชีพแก่พระสงฆ์ สามเณร และคณะกรรมการวัดส่งเสริมสุขภาพ วิทยากรโดย นายธนวัฒน์ กงภูธร นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดเทศบาลตำบลแม่ระมาด ณ ห้องประชุมอาคารบริการปฐมภูมิและองค์รวมชั้นห้า โรงพยาบาลแม่ระมาด วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคม นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากกองคลัง ออกสำรวจภาษีป้าย ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เฉพาะรายที่มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด และมอบหมายเจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด ดำเนินการทาสี ตีเส้นทางม้าลาย เสริมสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ถนน บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านห้วยนกแลหมู่ที่สอง ตำบลแม่ระมาด วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคม นางจารุวรรณแสนคำพงศ์ ครูชำนาญการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วยคณะครู ได้จัดกิจกรรมประเมินพัฒนาการเด็ก ตามมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กปฐมวัยได้แก่ หนึ่ง พัฒนาการด้านร่างกาย สอง พัฒนาการด้านสติปัญญา สาม พัฒนาการด้านอารมณ์ และ สี่ พัฒนาการด้านสังคม ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคม นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้ากองช่าง ดำเนินการซ่อมแซม ระบบไฟฟ้าสาธารณะที่ชำรุด ตามคำแจ้งของสมาชิกสภาเทศบาล ซึ่งได้รับคำร้องมาจากประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด และมอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด ดำเนินการฉีดล้าง ทำความสะอาดถนน รางระบายน้ำ ส่งน้ำอุปโภคบริโภค และรดน้ำต้นไม้ ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก